ที่เจ้าของวันเกิดลงรูปผิดวันนะครับ คือในวันเกิดของตัวเองมันก็ยังไปลงรูปอีกวันหนึ่งนะครับผม เป็น official ที่ไม่ใช่ official เลยนะฮะ
โอเคอะวันนี้จะเป็นวันเกิดอะถึงจะผ่านมาแล้วแต่
อ่ะ
มีพลูโตด้วยนะ
มีทุกคนมาอยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
เอ่อ
พร้อมไหมคุณเดี๋ยวคุณนำนำร้องดีกว่าแล้วค่อยเดี๋ยวค่อยอวยพร
ได้ครับได้ครับ พลูโตดูเปื้อนเหมือนตัวจริงมากเลยนะฮะ ตัวจริงก็จะสกปรกประมาณนี้แหละครับผม ร้องพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้น้องชายมีความสุขมาก ๆ นะ เดี๋ยวพาไปเป่าเค้ก
เออแป๊บนึงนะฮะ
ขอบคุณมากเลยพี่
พูดพูดจา คือมันดูว่ามันมันแปลกๆคืออ๋อเพราะว่าก็มีเค้กอยู่ตรงนี้แล้ว
พาไปเป่าเค้ก
แต่มันยังไม่ได้จุด
ไงแต่มันไม่ไม่ได้จุดเทียน
อ่าเดี๋ยวพาไปเป่าที่หลังไง
เดี๋ยวค่อยไปจุดแล้วก็เป่าเป่ากันหลังเวที
อ่าเป่าหลังทีที
โอเคโอ้ใจหายใจฟ้าม น่าพูดจาได้สุ่มเสี่ยงนะครับผม
ครับผม
อ่ะโอเค Happy Birthday มากๆนะกวินขอให้
ใช่ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณและมีปีที่ดีต่อไปขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพวกเราจะรอดูความสำเร็จของคุณนะครับอ่ะ
ครับ
Happy Birthday
Day to you
อ่ะแกล้งแกล้งเป่าแกล้งแกล้งเป่าแกล้งแกล้งเป่าสิ
โอเค
โอเคอ่ะขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวให้สองคนไปซาวน่าสตาร์แล้วเดี๋ยวออกมาเจอกันใหม่ครับผมเดินเชิญครับ
ขอบคุณมาก รักเหมือนกันนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวให้สองคนนะครับไปซับหน้าซับตานะครับช่วงต่อ